ในช่วงเที่ยงวันณบ้านเล็กๆในหมู่บ้านบ้านใหม่จังหวัดเชียงรายครอบครัวหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวด้วยกันคุณสมชายผู้เป็นพ่อที่มีอายุมากมองไปที่ลูกชายแล้วถามว่า นี่นัดล่าสุดที่ไปป่ากับเพื่อนๆเป็นไงบ้างไปตั้งเดือนกว่าจะกลับมาพ่อกับแม่เป็นห่วงมากเลย แนทหนุ่มร่างกำยำยิ้มแล้วตอบว่า ครับทุกอย่างเรียบร้อยดีเราเจอน้ำผึ้งป่าคุณภาพดีมากรอบนี้มีของเยอะเลยอยู่ที่นั่นนานหน่อยน้ำผึ้งที่เอากลับมาฝากไว้ที่บ้านลุงกฤษไว้ขายเสร็จค่อยแบ่งกันครับพ่อคุณสมชายพยักหน้าคุณมาลีแม่ของแนทแทรกขึ้นมา พวกลูกไปนานขนาดนั้นแม่ก็เป็นห่วงกลัวขาดนั่นขาดนี่ลำบากทุกวันแม่คอยมองหาลูกกลับมา แนทส่ายหน้าแล้วยิ้ม พ่อแม่ไม่ต้องห่วงขนาดนั้นผมโตแล้วไม่ใช่เด็กๆทุกครั้งก่อนไปพวกผมเตรียมของไว้พร้อมเสบียงก็พอ แถมในป่ายังล่าสัตว์ได้หาผักได้ขาดอะไรที่ไหนล่ะครับมีแค่คิดถึงบ้านเท่านั้นกฤษเพื่อนสนิทของแนทที่นั่งกินข้าวด้วยหัวเราะออกมา โหอายุเท่าไหร่แล้วยังไม่ยอมแต่งงานเอาแต่ประจบแม่และนี่จะไปป่าต่อหรือทำอะไรอย่างอื่นพักแป๊บเดียวแล้วไปต่อเลยเหรอ แนทพยักหน้า ใช่ที่นั่นยังมีน้ำผึ้งอีกเยอะอยู่เฉยๆไม่ไปเก็บร้อนใจแย่เลยแม่ผมอยากไปแต่อย่าห้ามนะแต่อยากให้แม่หามีให้ผมหน่อยพ่อแม่ก็แก่นะอยากมีหลานให้อุ้มแล้ว คุณมาลีถอนหายใจ ลูกพูดแบบนี้แต่ไปอยู่ในป่าตลอดจะไปเจอใครมาแต่งด้วยล่ะกลับมาทำงานในหมู่บ้านอยู่ใกล้พ่อแม่แต่งงานมีลูกพ่อแม่จะได้ดีใจ แนทเงียบยังคงกินข้าวต่อแล้วขอตัวไปพักผ่อนคุณสมชายมองภรรยาแล้วพูดเบาๆปล่อยให้มันตัดสินใจเองเถอะเธอก็รู้จักมันดีมันยังคิดถึงสาวคนนั้นอยู่ใช่ไหม คุณมาลีถอนหายใจวางชามลง รู้สิจะไม่รู้ได้ยังไงเพราะงั้นฉันถึงอยากให้มันแต่งงานลืมเรื่องเก่าๆไปเห็นมันเป็นแบบนี้ฉันก็เสียใจสิบปีแล้วนะ คุณสมชายมองไปทางห้องลูกชายพูดเบาๆกินข้าวต่อเธออย่าพูดถึงเดี๋ยวมันได้ยินแล้วเสียใจ คุณมาลีพยักหน้าแต่จู่ๆก็นึกอะไรได้หันไปหาสามี อ้อนายได้ยินคนเขาคุยกันเรื่องที่วัดใต้ต้นไทรท้ายหมู่บ้านไหม คุณสมชายแปลกใจ เรื่องอะไรวัดที่บูชาผีใต้ต้นไทรนั่นน่ะเหรอมีอะไร คุณมาลีลดเสียงลง เขาบอกว่าช่วงนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่นั่นแค่ได้ยินก็กลัวแล้วไม่แน่ว่าจะมีอะไรเหมือนตอนสาวคนนั้นหรือเปล่า คุณสมชายขมวดคิ้ว อย่ามโนไปเองเรื่องสาวคนนั้นเป็นเพราะคนทำร้ายไม่ใช่ผีสางอะไรเธออย่าไปเชื่อคำเล่าลือ คุณมาลีเถียง โทษตอนนั้นพบศพสาวคนนั้นที่ริมน้ำใกล้ต้นไทรนี่นึกถึงแล้วยังขนลุกเลย คุณสมชายถอนหายใจ เลิกพูดเรื่องนั้นเถอะตอนนี้มีอะไรก็ช่างมันอย่าไปสนใจ คุณมาลีหน้าแดงด้วยความโมโห พูดแบบนี้ได้ยังไงน่ากลัวจะตาย คุณสมชายเงียบสายตาเต็มไปด้วยความเศร้ามองออกไปนอกประตูราวกับนึกถึงเรื่องเก่าที่ไม่อยากพูดถึงในห้องแนทยืนนิ่งอยู่หลังประตูได้ยินทุกคำสนทนาของพ่อแม่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักอึ้งราวกับน้ำตาจะไหล แนทอายุเกือบสี่สิบปีแต่ยังไม่แต่งงานไม่ใช่เพราะเขาอยู่ในป่าตลอดและไม่ค่อยได้พบผู้หญิงอย่างที่เคยบอกเหตุผลที่แท้จริงคือเมื่อสิบปีก่อนหญิงสาวที่เขารักชื่อพลอยเสียชีวิตในอ้อมแขนของเขาพลอยอายุน้อยกว่าแนทหนึ่งปีเมื่อแนทพบเธอริมน้ำน้ำกลายต้นไทรเธอยังมีชีวิตอยู่พลอยยกมือแตะหน้าเขาแล้วชักกระตุกสิ้นลมหายใจการตายของพลอยทำให้แนทเจ็บปวดอย่างสุดซึ่งเขาโทษตัวเองว่าถ้ามาถึงเร็วกว่านี้พลอยอาจจะรอดตลอดสิบปีแนทไม่เคยลืมเขาไม่คิดถึงการแต่งงานในใจเขามีเพียงความมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับการ ตายของพลอยและตามหาคนที่ก่อเหตุแต่ทุกความพยายามกลับสูญเปล่าถ้ามีคนฆ่าพลอยเขาคนนั้นยังหลบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง แนทเกิดและเติบโตในหมู่บ้านบ้านบ้านใหม่หมู่บ้านเล็กๆในเขตภูเขาเชียงรายชีวิตที่นี่ยังลำบากผู้หญิงในหมู่บ้านมักอยู่บ้านทำนาส่วนผู้ชายขึ้นป่าล่าสัตว์เก็บน้ำผึ้งหรือสมุนไพรเพื่อหาเลี้ยงชีพครอบครัวของแนทก็เช่นกันคุณสมชายเคยเป็นนักล่าป่าฝีมือดีแต่เมื่ออายุมากและสุขภาพไม่ดีเขาอยู่บ้านทำนากับภรรยาปล่อยให้แนทรับหน้าที่ขึ้นป่า ที่ท้ายหมู่บ้านใต้ต้นไทรโบราณมีวัดเล็กๆที่มีเรื่องเล่าขานมานานใกล้วัดราวร้อยเมตรคือแม่น้ำหน้าน้ำลึกและไหลเชี่ยวชาวบ้านไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ถ้าไม่จำเป็นว่ากันว่าวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อบูชาผีหรือวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างไม่เป็นธรรมบางคนเล่าว่าเมื่อก่อนมีหญิงสาวถูกฆ่าและฝังไว้ใต้ต้นไทรวิญญาณขององค์เธอมักปรากฏตัวเสียงร้องไห้คร่วมครวญทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวครั้งหนึ่งพบศพชายคนหนึ่งล้มตายที่นั่นขาถูกมือจากใต้ดินจับไว้ชาวบ้านเชื่อว่าเขาคือคนที่ฆ่าเธอและถูกวิญญาณลงโทษพวกเขาขุดศพของเธอขึ้นนำไปฝังที่อื่น นอกแต่เสียงร้องไห้ยังดังขึ้นทุกคืนจึงสร้างวัดนี้เพื่อปลอบวิญญาณของเธอตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ต้นไทรหรือวัดกลัวว่าจะรบกวนผีและต้องพบกับภัย เรื่องราวยิ่งตึงเครียดขึ้นตั้งแต่สิบปีก่อนเมื่อพลอยเสียชีวิตหลังจากนั้นชาวบ้านเชื่อว่าพลอยถูกผีในวัดทำร้ายพวกเขายิ่งหลีกเลี่ยงบริเวณนั้นแม้แต่จะไปแม่น้ำก็เลือกเดินอ้อม เมื่อเร็วๆนี้ความกลัวเริ่มกลับมาบางคนที่ผ่านบริเวณต้นไทรตอนกลางคืนได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาวตอนแรกคิดว่ามีใครหลบอยู่ในที่มืดร้องไห้แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเมื่อมองไปที่ต้นไทรพวกเขาเห็นแสงประหลาดวูบว่าภาพนั้นทำให้นึกถึงสิบปีก่อนๆที่พลอยจะเสียชีวิตชาวบ้านซุบซิบกัน พวกเธอได้ยินเสียงร้องไห้ที่ท้ายหมู่บ้านไหมช่วงนี้พอค่ำลงมาได้ยินเลยขนลุกไปหมด อีกคนพยักหน้า ใช่ชัดมากเสียงร้องจากฝั่งต้นไทรใครจะร้องได้ทุกคืนขนาดนั้น ยายคนหนึ่งพูดขึ้น ฉันยังเห็นผีเล่นด้วยนะสมัยเด็กฉันเจอผีเล่นมาหลายครั้งรู้เลยว่ามันคืออะไรสิบปีก่อนฉันก็เห็นมันวูบวาบอยู่ใต้ต้นไทร คำพูดของยายทำให้ทุกคนกลัวยายเล่าต่อ เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงร้องอีกมีผีเล่นเยอะมากแต่ที่น่ากลัวสุดคือเงาคนยืนอยู่ใกล้ต้นไทรไม่รู้ว่าเป็นคนหรือผีตาฉันก็ไม่ดีมองไม่ชัด ความกลัวเกี่ยวกับวัดใต้ต้นไทรก่อตัวขึ้นชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือที่บูชาผีและใครรบกวนจะต้องพบภัยคืนหนึ่งเด็กๆในหมู่บ้านนำโดยเด็กชายชื่อทำร่ำลือเรื่องผีที่ต้นไทรชวนกันไปดูเมื่อเข้าใกล้พวกเขาเริ่มตัวสั่นบริเวณท้ายหมู่บ้านตอนนี้มีเพียงบ้านร้างไม่กี่หลังเพราะหลายคนย้ายออกไปหลังการตายของพลอย เด็กกลุ่มนี้มีทำชัยเล็กยุทธและวินหลบอยู่หลังกำแพงบ้านร้างแอบมองไปที่ต้นไทรความมืดปกคลุมมีเพียงเสียงลมพัดรอนานไม่เห็นอะไรเล็กเริ่มร้อนใจ คงไม่มีอะไรหรอกกลับกันเถอะ ทำสายหน้า รอก่อนใจร้อนอะไร ยืนนานเด็กๆเริ่มเสียสมาธิวินที่ยืนอยู่ท้ายสุดจู่ๆรู้สึกเหมือนมีคนบีบไหล่เขาโมโห มึงทำอะไรอย่ามาทำลาย ชัยหันกลับมา ตะโกนอะไรเงียบหน่อยกำลังตั้งใจดู วินเงียบแต่ถูกบีบไหล่อีกครั้งแรงจนเจ็บเขามองไปข้างหน้าเห็นแค่สามคนไม่เห็นทำคิดว่าถูกแกล้งวินตะโกน ทำอย่ามาแกล้งเต่าไม่กลัวหรอก ทำตอบ พูดอะไรเต่ายืนหน้าสุดจะไปแกล้งได้ยังไง วินตกใจ แต่มีคนบีบไหล่เต่าไม่ใช่พวกมึงแล้ว ทั้งสี่คนหันกลับมาหน้าซีดพวกเขาเห็นเงาคนยืนอยู่หลังวินผิวขาวซีดผมยาวปกหน้าทั้งสี่กรีดร้องแล้ววิ่งหนี แม่ช่วยด้วย วินได้ยินคำว่าผีกลัวจนสลบล้มลงกับพื้น เสียงร้องของเด็กๆดังไปถึงหัวหมู่บ้านชาวบ้านวิ่งออกมาพบวินสลบอยู่ข้างบ้านร้างแม่ของวินร้องให้อุ้มลูกกลับบนทางวินพูดพึมพำพวกมึงต้องตายพวกมึงต้องตาย หลังเหตุการณ์เด็กๆถูกห้ามออกนอกบ้านตอนค่ำผู้ใหญ่ก็ลดการรวมตัวพบกันเฉพาะตอนกลางวันเพื่อคุยเรื่องนี้ คืนก่อนวันครบรอบการตายของพลอยชายชื่อบุญกลับจากทำงานดึกยืนอยู่หน้าบ้านเห็นเงาหญิงสาวเดินไปทางต้นไทรเขาตะโกน ลูกบ้านใครกลับบ้านไปไปตรงนั้นอันตรายมีผี หญิงสาวหยุดแต่ไม่หันกลับมา บุญโมโห เด็กนี่เรียกแล้วไม่ตอบไปตรงนั้นทำไมอันตราย หญิงสาวยังยืนนิ่งบุญใจไม่ดีมองชัดๆเห็นใบหน้าซีดขาวของพลอยที่ตายไปสิบปีแล้วเขาตกใจเปิดประตูวิ่งเข้าบ้านล็อกแน่นหายใจหอบ บ้านใกล้ต้นไทรที่พลอยเคยอยู่ยังคงได้รับการดูแลจากแนทและพ่อแม่ของเขาพลอยกำพร้าตั้งแต่เด็กหลังจากเธอตายแนทมักมาทำความสะอาดจุดธูปคืนก่อนวันครบรอบแนทนอนที่บ้านนั้นบนเตียงเล็กๆนึกถึงวันเด็กๆที่เขาและพลอยเล่นด้วยกันพลอยอ่อนไหวชอบร้องไห้โดยเฉพาะหลังพ่อแม่ของเธอเสียคุณสมชายและคุณมาลีรักพลอยเหมือนเหลือนหวังให้ทั้งคู่แต่งงานกันแต่โศกนาฏกรรมพรากพลอยไปทิ้งปริศนาไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นวันครบรอบการตายของพลอยแนทและพ่อแม่จัดพิธีทำบุญชาวบ้านมาร่วมงานไม่มีใครคัดค้านแม้ว่าพลอยและแนทยังไม่ได้แต่งงานหญิงคนหนึ่งแนะนำแนท แนทลุงรู้ว่าเธอยังรักพลอยแต่ผ่านมาสิบปีแล้วลองนำเธอไปบูชาที่บ้านปล่อยบ้านนี้ไปเถอะใกล้ต้นไทรเกิดเรื่องมาเยอะลุงเป็นห่วงเธอ แนทขอบคุณแต่ในใจยังลังเลเขาคิดเรื่องนี้มานานแต่บ้านนี้คือมรดกของพ่อแม่พลอยทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเขากลัวจะผิด พิธีผ่านไปแต่บรรยากาศในหมู่บ้านยิ่งหนักอึ้งสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์ในหมู่บ้านตายกระทันหันเด็กๆโดยเฉพาะกลุ่มที่ไปต้นไทรป่วยหนักมีไข้สูงวินแม้ไม่ป่วยแต่ดูเหมือนลอยพูดซ้ำๆพวกมึงต้องตายทุกคนต้องตาย ชาวบ้านเชื่อว่าทุกอย่างเริ่มจากวัดใต้ต้นไทรแต่ไม่มีใครกล้าเชิญหมอผีมากลัวรบกวนผีกลางคืนเสียงร้องให้คร่ำครวญยังดังขึ้นทำให้ทุกคนนอนไม่หลับ คืนหนึ่งคุณชัยและคุณลำสองสามีภรรยานอนกอดกันอยู่ได้ยินเสียงฝีเท้าปนกับเสียงร้องให้เสียงนั้นใกล้บ้านขึ้นเรื่อยๆหยุดที่กำแพงบ้านหน้าต่างสั่นเหมือนจะพังทั้งสองกลัวจนตัวสั่นหน้าต่างเปิดออกเงาหญิงสาวผมยาวปลิวในลมปรากฏขึ้นเธอหันหน้าเข้ามาใบหน้าซีดขาวคือพลอยทั้งสองเกือบหัวใจวายพลอยมองพวกเขาครู่หนึ่งแล้วเดินจากไป เช้าวันรุ่งขึ้นหมู่บ้านแตกตื่นหลายคนเล่าว่าเห็นพลอยเดินผ่านบ้านเปิดหน้าต่างมองด้วยสายตาน่ากลัวแนทได้ยิน โมโห เธอตายไปสิบปีแล้วจะเป็นไปได้ยังไงอย่ามาใส่ร้าย คุณบุญหัวหน้าหมู่บ้านพูดขึ้น พอได้แล้วอย่ามโนพลอยตายไปแล้วปล่อยให้เธอไปอย่างสงบเรื่องผีอะไรกัน แต่คำเล่าลือไม่หยุดชาวบ้านเชื่อว่าพลอยกลายเป็นผีกลับมาแก้แค้นบางคนคิดว่าเธอถูกใครบางคนทำร้ายตอนนี้กลับมาล้างแค้น เช้าวันต่อมาพ่อแม่ของวินพบว่าลูกชายหายไปพวกเขาวิ่งไปท้ายหมู่บ้านเห็นวินยืนใต้ต้นไทรพูดพึมพำพวกมึงต้องตาย เมื่อมองตามที่วินชี้พวกเขาตกใจเห็นศพคนถูกแขวนอยู่บนต้นไทรเป็นสมคนที่เคยชอบพลอยแต่มีครอบครัวแล้วชาวบ้านซุบซิบ เห็นไหมพลอยแก้แค้นแล้วสมคงเป็นคนที่ทำร้ายเธอ ไม่กี่วันต่อมา ชายอีกคนชื่อชัยก็ตายใต้ต้นไทรหัวเต็มไปด้วยเลือดราวกับตีหัวตัวเองจนตายชัยก็เคยชอบพลอยชาวบ้านตื่นตระหนกคิดว่าพลอยกำลังตามหาคนที่ทำร้ายเธอ คุณบุญที่ก่อนหน้านี้ไม่เชื่อตอนนี้ก็เตือน ใครเคยทำร้ายพลอยสารภาพมาไม่งั้นตายหมด แต่ไม่มีใครยอมรับแนทเจ็บปวดไปที่หลุมศพของพลอยจุดธูป ร้องไห้ พลอยถ้าเธอกำลังแก้แค้นหยุดเถอะฉันจะหาความจริงให้ คืนนั้นในพายุฝนเงาคนลึกลับลากร่างไร้สติไปที่ต้นไทรเขามัดเชือกที่คอเหยื่อแขวนขึ้นต้นเมื่อเสร็จเขาพบว่าเชือกพันรอบคอตัวเองตื่นตระหนกหยิบบัวในกระเป๋าแต่บัวหายไปเขาสั่นกลัวทำความผิดต่อแล้วลบร่องรอยกลับบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบศพชายอีกคนชื่อเล็กแขวนอยู่บนต้นไทรอีกคนที่เคยชอบพลอยคุณบุญโกรธ บอกแล้วให้สารภาพแต่ไม่ยอมตอนนี้ตายอีกแล้ว คืนนั้นในสายฝนคุณบุญกำลังหุงข้าวได้ยินเสียงเคาะประตูคิดว่าเป็นคนมาคุยเรื่องที่ดินแต่เปิดประตูไม่มีใครมีเพียงฝนตกหนักเสียงฝีเท้าดังในฝนหญิงสาวปรากฏตัวเป็นพลอยสายตาเต็มไปด้วยความโกรธคุณบุญตื่นตระหนกวิ่งเข้าไปหาบัวแต่บัวหายไปพลอยยืนอยู่นอกประตูหัวเราะเยาะ ในเวลาเดียวกันวินตื่นขึ้น ตะโกน เต่าหามึงเจอแล้ว เด็กชายวิ่งไปที่บ้านคุณบุญพ่อแม่ของวินวิ่งตามเห็นคุณบุญกำลังบีบคอตัวเอง ร้อง ช่วยด้วยมันจะฆ่าฉัน ชาวบ้านวิ่งมาถึงเห็นภาพน่าสยดสยองแนทก็อยู่ด้วยเขามองออกไปนอกประตูเห็นพลอยยืนอยู่หลังวินสายตาเศร้าโศกแนทก้าวออกไปน้ำตาไหล คุณบุญร้อง มันจะฆ่าฉัน แนทเดินเข้าไปจับคอคุณบุญแต่เสียงที่ดังออกมาเป็นของพลอย หลีกไป ชาวบ้านตื่นตระหนกพลอยผ่านร่างของแนทพูดอย่างโกรธ เจอมึงแล้วไอ้สารเลว คุณมาลีคุกเข่าขอร้อง พลอยหยุดเถอะพ่อแม่รักลูกอย่าทำแบบนี้ลูกจะทำให้แนทกลายเป็นฆาตกร น้ำตาไหลบนใบหน้าของแนทพลอยปล่อยคุณบุญพูดว่า พ่อแม่ขอบคุณที่รักและดูแลหนูเหมือนลูกสาวแต่หนูตายอย่างเจ็บปวดหนูถูกมันฆ่ามันคือไอ้แก่คนนี้ พลอยจะพุ่งเข้าไปแต่แนทคว้าเธอไว้ พลอยหยุดเชื่อฉันให้โอกาสฉันฉันจะหาความจริงอย่าฆ่าคน พลอยตอบ ฉันไม่ได้ฆ่าใครมันต้องชดใช้ เธอจ้องคุณบุญ ไอ้สารเลวฉันให้โอกาสมึงครั้งเดียวถ้าไม่สารภาพมึงจะไม่มีวันสงบ คุณบุญคุกเข่า ร้องไห้ ฉันยอมรับทุกอย่างเป็นความผิดของฉัน เขาสารภาพว่าเมื่อสิบปีก่อนตอนเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเขารู้ว่าพื้นที่นี้จะถูกซื้อที่ดินในราคาสูงเขาชักชวนชาวบ้านขายที่ดินให้เขาในราคาถูกแล้วขายต่อเพื่อกำไรแต่พลอยไม่ยอมขายที่ดินของพ่อแม่เธอวันหนึ่งเขาไปกดดันพลอยแต่เธอปฏิเสธเขาโมโหดันเธอลงแม่น้ำเมื่อพลอยสลบเขาคิดว่าเธอตายแล้วลากศพไปทิ้งที่แม่น้ำแต่พลอยฟื้นขึ้นไว้เข้าฝั่งสุดท้ายตายในอ้อมแขนของแนทเขาใช้ข่าวลือเรื่องผีเพื่อหลบหนีความผิด เมื่อเร็วๆนี้เมื่อที่ดินมีราคาสูงขึ้นเขากลับมากดดันให้ขายที่ดินอีกครั้งแต่วัดใต้ต้นไทรเป็นอุปสรรคเขาฆ่าสมชัยและเล็กคนที่เคยชอบพลอยเพื่อโยนความผิดให้เธอทำให้ชาวบ้านยอมหรือวัดเขาใช้บัวป้องกันวิญญาณของพลอยแต่สุดท้ายบัวหายไปและพลอยพบเขา ความจริงถูกเปิดเผยคุณบุญถูกลงโทษตามกฎหมายเสียงร้องไห้ใต้ต้นไทรหายไปวัดได้รับการบูรณะกลายเป็นสถานที่บูชาคนที่ตายจากความอดอยากในอดีตชาวบ้านจุดธูปไหว้เพื่อให้วิญญาณสงบ ต่อมาผู้คนรู้ว่าเสียงร้องไห้ในปีนั้นเป็นเพียงจินตนาการและคำเล่าลือแต่เรื่องราวของพลอยและอาชญากรรมของคุณบุญยังคงเป็นบทเรียนสำหรับหมู่บ้านบ้านใหม่